สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่เช้าวันใหม่นะครับวันนี้มีความเข้มข้นต่อเนื่องเรื่องการชุมนุมกลุ่มคนเสื้อแดง
ค่ะ
รวมทั้งเมื่อวานนายกรัฐมนตรีก็แถลงช่วงเย็นๆก็ประกาศบอกว่ามีการบิดเบือนข้อมูลข่าวสารทำนองที่ว่ารัฐบาลจะไปสลายการชุมนุมบิดเบือนว่าการชุมนุมเป็นการชุมนุมโดยถูกต้องตามกฎหมายสันติ ซึ่งนายกก็อ้างคำวินิจฉัยของศาลแพ่งว่าเป็นการชุมนุมที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย เมื่อวานนายกก็แถลงข่าวตอน สิบหกนาฬิกายี่สิบนาทีสาระสำคัญก็พยายามจะอธิบาย เรื่องของรัฐบาลใช้กฎหมายความมั่นคงและข้อกำหนดต่างๆโดยที่ได้ส่งศาลแพ่งศาลแพ่งก็มีคำวินิจฉัย ว่ารัฐบาลสามารถใช้กฎหมายอะกฎหมายได้เองตามสิทธิ์อยู่แล้วไม่ต้องใช้สิทธิ์ทางศาล ขณะเดียวกันบางส่วนผู้ชุมนุมก็บิดเบือนกระจายข่าวไปทำนองที่ว่ารัฐบาลจะสลายการชุมนุมและการชุมนุมเป็นการชุมนุมแบบชอบธรรมซึ่งรัฐบาลก็ยืนยันบอกว่าไม่ได้สลายการชุมนุมและการชุมนุมเนี่ยเป็นการชุมนุมที่ผิดกฎหมายเมื่อวานคุณวิสิทธิ์ก็บอกนะครับ
ผม
ปะทะคดีจำเป็นต้องใช้พรก
ผม ผมกำลังเรียนให้ทราบไงครับว่า
ฉุกเฉินไหมฮะ
ขณะนี้ผมส่งกำลังเข้าไปที่สี่แยกราชประสงค์เพื่อบังคับใช้กฎหมายตามที่ ศาลได้วินิจฉัยเอาไว้เมื่อวาน
ส่งกำลังไปนี่คือถ้าเกิดฝ่าฝืนถ้ามีการปะทะนี่ต้องออกพรกไหมคะ
อย่าไปคาดการไกลไปกว่านั้นเลยครับเดี๋ยวจะทำให้พี่น้องตระหนกตกใจเรียนยืนยันว่าจะทำเท่าที่เป็นความจำเป็น แก่สถานการณ์
ทั้งประเด็นเรื่องของอาวุธ ที่ทางกลุ่มนปชไปยึดจากทหารเมื่อวานตอนที่คืนเวทีสะพานผ่านฟ้าเขาก็มีการคืนอาวุธแต่ทางทหารก็บอกว่ายังหายอีกเพียบเลยฮะทั้งปืนสารพัดชนิด อาวุธที่คืนมาได้ก็บางส่วนแต่บางส่วนยังหายข้อกังวลก็คือว่าไอ้ที่หายไปเนี่ย มันเป็นอาวุธหนักๆและถ้ามันตกอยู่ในมือกลุ่มก่อการร้ายวันข้างหน้าเอามายิงซัดใส่ทหารหรือใส่พลเรือนอีก มันจะยุ่งกันใหญ่ไหมมันเครียดตรงนี้ฮะ แล้วก็เครียดตรงอีกตรงประเด็นที่เรื่องของการชุมนุมไม่รู้จะยุติเมื่อไหร่ทางกลุ่มนปชเองก็เครียดว่าเขาจะมาสลายเมื่อไหร่ด้วยเพราะเมื่อวานทหารเองก็บอกว่า ก็คงจะต้องรอฟังนโยบาย ถ้ามีการสั่งเข้ามาสลายหรืออะไรก็ต้องเข้ามาจัดการคุณผู้ชมดูภาพเนี่ยฮะ ก็อาวุธ โอ้โห ตูนี่ฮะเป็นอาวุธสงครามไร้แรงนะครับ ใหญ่ๆหนักๆทั้งนั้นเลยวันนี้หนังสือพิมพ์ก็ลงให้ดูเรื่องนี้นะครับคือเมื่อวานเนี่ยทางแกนนำนปชเขาคืนพื้นที่สะพานผ่านฟ้าเขาประกาศไปรวมตัวกันที่แยกราชประสงค์เพราะกังวลว่าคือมีสองเวทีเดี๋ยวโดนสลายแล้วเครียดก็เลยยุบรวมดีกว่า ก็กะว่าจะไปรวมที่ราชประสงค์ขยายแนวฮะ ไปถึงสีลมสวนลุมอาจจะไปถึงสยามพารากอนเลยนู่นน่ะ ทีนี้พอถึงจุดนี้เองแกนนำนปชบางส่วนเขาก็คืนอาวุธให้ทหารก็มีการมาตรวจเช็คเมื่อวานทางพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัย
ทางนหนึ่งเองเนี่ยนะครับก็เดินทางมารับอาวุธชิ้นส่วนของรถถังรถลำเลียงสายพานก็มีทั้งปืนกลติดรถถังหกกระบอกแท่นปืนกลสี่แท่นสายบรรจุกระสุนรังบรรจุกระสุนกล้องเล็งสองกล้องถังดับเพลิงประจำรถถังหกถังอุปกรณ์ควบคุมรถถังตีนตะขาบอุปกรณ์ยึดติดรถลำเลียงสายพานวิทยุสื่อสารประจำรถถังสามเครื่องถุงมือแปดคู่เสื้อชูชีพถังแก๊สปลอกลูกซองสามสิบปลอกแก๊สน้ำตาสองลูกเปลสนามชิ้นส่วนรถถังกระเป๋าใส่ชุดเกราะจำนวนหนึ่งโล่เยอะเยอะแยะเลยนะฮะ เพื่อนำไปเก็บไว้ที่ทางกองบัญชาการตำรวจนครบาลส่งมอบให้กับกองทัพ ทา <coughs> งตำรวจก็บอกเข้ามาดูแล พื้นที่สะพานชมัยมรุเชษฐ์แยกมิสกวันสะพานผ่านฟ้าอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยให้หน่วยเก็บกู้ระเบิด พี โอ ดี เข้าตรวจสอบความเรียบร้อยด้วยดูว่าจะมีระเบิดหลงเหลืออีกหรือเปล่าเกรงว่าเดี๋ยวมันจะตูมตามขึ้นมา ทาง พื้นที่ที่เขาคืนมาเนี่ยนะครับก็จะพยายามปรับให้เข้าสู่สภาวะการปกติ โดยเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ทีนี้ประเด็นก็อยู่ตรงที่ว่าเมื่อวานเนี่ยครับ หลังจากมีการคืนอาวุธบางส่วนเนี่ยทางพันโทกิตติคงหอมปฏิบัติราชการกกบทพหนึ่งเดินทางมาตรวจรับมอบอาวุธ สิ่งของที่ทหารเนี่ยเอามาใช้ในราชการขอคืนพื้นที่ ก็ตอนที่มาตรวจเช็คอาวุธเนี่ยนะครับก็มีทั้งปืนปืนกล เอ็ม สอง มีปืนปตอขนาดลำกล้อง ศูนย์จุดห้า นิ้ว หรือ สิบสองจุดเจ็ด มม โล่ปราบจราจรวิทยุสื่อสารแล้วก็อีกสารพัดชนิดเป็นอุปกรณ์ที่ติดมากับรถถังที่ถูกยึดไว้คืน ก็ผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมว่าทางกองทัพภาคที่หนึ่งได้ทำบัญชีสิ่งของที่ถูกกลุ่มผู้ชุมนุมนปชยึดไปเมื่อวันที่ สิบ เมษายนเนี่ย ถึงพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยเพื่อขอคืนก็ประกอบด้วยยุทโธปกรณ์ เอ็ม สิบหก เก้า กระบอกปืนเล็ก ยิงชุดปลช ยี่สิบเจ็ด กระบอกปืนเล็กยาว สิบเอ็ด จำนวนหนึ่งกระบอกปืนทราโวยี่สิบห้า กระบอกปตอหกกระบอกจำนวนแล้วก็ปืนสั้นอีกหกกระบอกยานพาหนะประกอบด้วยฮัมวี่สามคันรยบปกติขนาดเล็กจำนวนหนึ่งคันรสพสามสิบจำนวนหกคันยุทโธปกรณ์พิเศษก็มีหมวกนิรภัยสามสิบเก้าใบโล่หนึ่งร้อยสิบหกใบกระบองหนึ่งร้อยห้าอันชุดป้องกันแปดสิบชุดเสื้อเกราะจำนวนแปดสิบตัวกระสุน สูญหายประกอบด้วยกระสุนยางห้าร้อยแปดสิบนัด ลอขอแก๊สจำนวนแปดสิบเก้าลูกกระสุนปตอสิบสองจุดเจ็ดมมจำนวนหกร้อยนัดเครื่องมือสื่อสารอีกเพียบเนี่ยครับคือเขาก็รายงานมานะครับว่ายังมี รวมเบ็ดเสร็จปืนหายเนี่ยแปดสิบสี่กระบอกก็ต้องเป็นนับฮะ ต้องเป็นนับว่าที่ทางแกนนำนปชคืนเนี่ยครบไหมที่แจ้งหายเพราะว่าอาวุธพวกนี้อันตรายฮะรุนแรงถ้าตกในมือกลุ่มก่อการร้ายยุ่งเลยฮะ เป็นปืนหนักๆทั้งนั้นถ้าพวกนี้ไปหากระสุนได้มายิงใส่คนบริสุทธิ์แล้วก็โอ้โห เรื่องใหญ่มันเครียดนะฮะมันเพิ่มเขี้ยวเล็บให้กับกลุ่มคนที่ไม่หวังดีนี่คือประเด็นละฮะที่เดี๋ยวเขาต้องแจ้งออกมาว่าได้ครบหรือเปล่านะครับ ทางส่วนหนึ่งทหารก็เครียดกังวลเพราะวันนี้ไปยึดมาแล้วก็เป็นอาวุธที่ทางราชการเขาห้ามไม่ให้ภาคพลเรือนประชาชนครอบครองตามกฎหมายด้วยคือมีไว้ในครอบครองไม่ได้มันเป็นอาวุธที่ทำสงครามหนักๆนี่ครับ